สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่ถนนอิสรภาพนะครับอันนี้ด้านหน้าของเราฝั่งซ้ายจะเป็นอิสรภาพ39ฝั่งขวาจะเป็นอิสรภาพ44นะครับตอนนี้คือเดี๋ยวซันจะเดินไป ที่บริเวณสถานีรถไฟธนบุรีนะครับอิสรภาพ44เนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆนะอันนี้คือพาทุกคนเดินเล่นนะครับให้ดูบรรยากาศวัดดงมูลเหล็กอยู่ฝั่งด้านนู้นแต่ว่ามืดแล้ว คือตอนนี้เวลา 6:51 นาทีนะฮะ คือกำลังจะ1 ทุ่มแล้ว นี่คือแบบว่ามาเดินเล่นแถวนี้นะจนค่ำแล้วเนี่ยทุกคนเพิ่งจะกลับบ้าน มาจนอยู่จนค่ำมืดแล้ว นี่ก็คือ จริงๆเราสามารถนั่งรถไปที่ รถไฟฟ้าได้นะมันมีแบบรถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเดินไปที่สถานีรถไฟธนบุรีก่อน พาเดินเล่น <laughs> feel แบบเดินเล่นตอน1 ทุ่ม เนี่ยบรรยากาศ เนี่ยคือสามารถอันนี้คือจริงๆอ่ะเราเดินมาจากแบบ ตลาดวังหลังเราเดินไปตลาดวังหลังเดินไปตลาดพรานนกอะไรได้นะถ้าใครมากลางวันนะ เนี่ยมีรถกระปอน้อย อ๋อ หุยนี่มีของขายอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นวัดอะไรอ่ะ วัด ละครธรรมเหรอไม่ใช่ ว่าใช่วัดละครธรรมแต่เหมือนเขาสะกดแบบแปลกๆ อันนี้ก็เป็นตลาด นี่ช่วง1 ทุ่มเขาก็ปิดกันหมดแล้ว <laughs> เราจะเหลือแต่ตลาดแบบขาย เนื้อสัตว์นะครับ โน่นนี่คือเราเดินยาวไปเลยเดินตรงไป จากซอยประมาณกี่ เดี๋ยวขอดูแบบ แผนที่ก่อน ถ้าเราไปสถานีรถไฟอ๋อถ้าเราไปสถานีรถไฟก็ประมาณจากซอยอิสรภาพ44อ่ะ ก็ประมาณกิโลหนึ่ง เดินไปเล่นๆได้อยู่แล้วทุกคนเดินชิวๆ1 กิโล แล้วก็เดี๋ยวไปเดินอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าแบบแถว สถานีรถไฟธนบุรีเขาจะมีตลาดอยู่ฝั่งข้างหน้าด้วยนะตลาดขายของกินน่ะ นี่ขายแบบ มีผักมีอะไร น่าจะ มาแค่แบบอันนี้หรือเปล่า น่าจะมาแค่แบบ ช่วงค่ำ ตลาดผลผักผลไม้ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินยาวไปนู่นเลย โอ้ยาวแบบของกินเยอะแยะ แล้วทำไมมันเปียกชื้นอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> ดู เดินไปเรื่อยๆ โอ้ ใช่มีรถแบบว่ารถเล็กแดงๆ โอ้ถ้ามากลางวันเนี่ย ของน่าจะขายเยอะอยู่แถวนี้ หลังจากว่า <laughs> เราก็ไปนั่งเล่นคาเฟ่ซะแบบว่า ค่ำเลย นั่งเล่นยาว นั่งพักเนาะกลางวันมันร้อนก็เลยแบบนั่งเล่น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 ไปเล่นมาเอา จะทุ่มหนึ่งแล้วก็เลยเอ้ยกลับบ้านดีกว่า <laughs> ก็เลยออกมาตอน 6:51 เนี่ย แล้วก็เดินมาเล่น นี่มีรถแบบ 55R วันนี้ก็เป็นตลาด เดี๋ยวเราจะเดินยาวๆไปตรงนู้นเลย แต่ว่าตอนนี้ ไปเล่นสถานีรถไฟไม่ได้นะเพราะว่าสถานีรถไฟปิดแล้ว สถานีรถไฟปิด แล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนี้อันนี้คือถนนอิสรภาพนะครับแต่อันนี้คือแยกอะไรไม่รู้ เห็นปะ อ๋ออันนี้แยกพรานนก นี่แยกพรานนกอันนี้คือที่เราเดินมา แล้วเราก็อยู่ตรงถนน เดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศแบบ ชิลมาก ให้ดูป่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โน่นยาวไกล ด้านหลังที่ผ่านมานี่คือตลาดพรานนกนะครับแล้วก็ถ้าเรากำลังจะเดิน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ที่เรากำลังจะเดินข้ามไปฝั่งด้านนี้นะครับเดินตรงไปมันจะเป็นตลาดบางกอกน้อยนะครับพอไปตลาดบางกอกน้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทะลุที่ตลาดสดเขาบอกว่าเป็นตลาดรถไฟธนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราผ่านตลาดพรานนกมาแล้วกำลังจะไปตลาดบางกอกน้อยอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือ แยกพรานนกนะครับ นี่มีรถ81มาแล้วครับเข้าพุทธมณฑลสาย5ข้ามถนนมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ เดินยาวๆแต่ว่าก็ไม่ไกลแล้วนะเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะฮะ อีกประมาณ อีกประมาณ650 เมตรจะถึงสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ <laughs> มาเดินเดินเล่นอู้ร้านกับข้าว ร้านขายของริมทาง แต่ว่าส่วนมากเขาก็อันนี้กันเนี่ยเขาก็ขายกันตั้งแต่แบบช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วเนาะ พอทุ่มสองทุ่มก็น่าจะเลิกแล้วล่ะ นี่เป็นที่จอดลานจอดรถ โอ้ลานจอดรถแบบใหญ่อยู่นะเนี่ยอลังการอยู่ เนี่ยจริงๆอะทางเดินทางเท้ามันควรจะกว้างอย่างนี้เนาะกว้างๆสบายๆ แต่ว่าถ้าทางเท้ากว้างก็ปุ๊บ ก็ครึ่งนึงก็ขายของไปแล้วเนาะ อันนี้ป้ายรถเมล์ อุ้ยมีอ๋ออันนี้เป็นรถเมล์ ของแบบ ของโรงพยาบาลศิริราช โอ้ด้านนี้มีแบบร้านซักอบรีดนะครับ เดินยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ เล่นๆแต่ว่าเหมือนทางเท้าเขาทำเสร็จไม่นานหรือเปล่า เนี่ยยังไม่ได้ล้างปูนล้างอะไรเลยเนี่ย เพิ่งทำเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวขอเดินเล่น อ่ะเดินยาวๆไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูที่ด้านหน้าสถานีรถไฟว่าตลาดสถานีรถไฟเขามีอะไรแบบน่าสนใจบ้างตอนนี้อิสรภาพ46นะครับ อ๋อเนี่ยทางเขาเพิ่งทำเสร็จจริงๆนะเนี่ย อ๋อแบบนี้ก็ดีนะเนี่ยเขาทำเป็นปูนทุกคน ที่เราเคยพูดอะว่าแบบมันควรจะทำแบบอย่างนี้ก็ดีเนี่ยที่ทำเป็นปูนฉาบปูนแล้วก็ ขีดตารางเอาอะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาทาแบบ อันนี้ทีหลัง นี่ไงนี่ไง คนกำลังทำงาน <laughs> เนี่ยเขาเหมือนแบบทำเป็นลาดปูนใช่ไหมแล้วก็ขีดเป็นตารางตารางแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแบบทาสีทาความแบบเงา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 อีกทีนึง อุ้ย นี่ไงคนกำลังทำงานนี่ <laughs> กำลังทำ ก็คือเราก็ต้องลงมาเดินด้านล่างนะฮะ เพราะข้างบนห้ามเข้า อ๋อ ยาวๆไปนะฮะ เดี๋ยวขอเดินครับ ขอเดินกันอุ๊รถ โอ้นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาทำแบบนี้ ก็คือพอ ทำเสร็จปึ๊บ อ๋ออันนี้เดินได้แล้วมั้ง ใช่ไหมเดินได้เดินได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ นี่กำลังทำทางเท้า แต่ว่าถ้าทำทางเท้าดีแล้วอ่ะก็คือใช้กันอย่าง <laughs> ใช้กันอย่างระมัดระวังเนาะ บางทีคือแบบ ทางเท้า ทำแล้วมันก็ ถ้าทำน้ำ เปียกทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันทำอันนู้นอันนี้มันก็จะพังง่ายไง หัวนี้แบบทำทางเท้าหมดเลยเนี่ย แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ เราเดินก่อน มันเดินไม่ได้ ร้านค้า มันจะชอบแบบ ติดนะ ติดร้านค้า สาย85สถานีรถไฟธนบุรีสาย85นะครับ เดินเยอะ อันนี้คือกั้น <laughs> ก็คือต้องลงเดินถนนบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่ามันก็มี กั้นแบบทำพื้นอยู่บางทีก็เจอร้านขายของ พอเดินแบบ ทางเดินน้อยก็ต้องลงถนนนะฮะ อันนี้น่าจะเดินได้ เดินได้เดินได้ โอ้เนี่ยเขาทำถนนแบบทำฟุตบาททำทางเท้าแบบ เยอะเลย จะถึงแล้วเนี่ยอันนี้สถานีรถไฟธนบุรีแล้วหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเดินทางนี้ สถานีรถไฟธนบุรี อ๋อวันนี้เนี่ยทางเท้าเยอะมาก เอ๊ะ อ๋อเราต้องเดินตรงไป ตรงนู้นอีก เราต้องข้ามไปตรงนู้น ใช่ไหม อันนี้คืออิสรภาพ ถ้าใครบอกว่าจะมาก็เนี่ย ยาวๆเลยเห็นปะ โอ้ เยอะ ทางขวานี้หรือเปล่า ทางขวา อ๋อนี่สถานีรถไฟ ทางไหนอะทุกคนนู่นไงสถานีรถไฟอยู่ตรงนู้นไง นู่นสถานีรถไฟอยู่ฝั่งนู้น เดิน แต่ว่าถ้าไปรถไฟฟ้าต้อง ไปอีกไปทางด้านหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเดินย้อนกลับมาเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟธนบุรีไปดูก่อนว่าแถวนั้นเขามีอะไรขายบ้าง ของขายเยอะแยะเลย นู่นตรงนู้น นี่คือสถานี รถไฟ เดินแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถแดง นั่งรถสองแถวเพื่อที่จะไปรถไฟฟ้านะครับ คือพาเดินเล่นเดินดูบรรยากาศเฉยๆเนาะ นี่อันนี้สถานีธนบุรีนะครับ อ๋อเนี่ยจะมีแบบร้านค้าอยู่แต่ว่า อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ อย่างร้านผลไม้ร้านขายของกิน เดี๋ยวลอง ข้ามไปด้านนี้ มีอะไรกินบ้างนะ อ๋อมันเป็นแบบ เป็นข้าวเป็นแบบเป็นอันนี้เป็นกล่องเป็นกล่อง เอากล่อง หอมเชียว อันนี้ไก่ทอด หมดแล้วตรงนี้ อันนี้สถานีรถไฟนะครับ ธนบุรีแต่ว่าปิดแล้ว นี่ โอ้ไหนดูซิ นี่ไงถ้าเราเดินตรงไป ทางซ้ายนี่ก็คือไปรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยลองไปเดินดูทางนี้รู้สึกทางนี้จะเป็นตลาดผลไม้ทุกคน แต่ว่าตลาดผลไม้ก็ มืดแล้วนะเขาก็จะเริ่มปิดละอันนี้เป็นที่จอดรถเหรอ โหเนี่ยผลไม้เยอะมาก ตลาดผลไม้เยอะแยะเลย โอ้ ผลไม้รากไม้ เนี่ยผลไม้แบบ ส้มโออะไรเงี้ยยาวมากคือตอนนี้ถ้าเราเดินย้อนกลับไปมันก็จะเป็นแบบตลาดวังหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดผลไม้ ลองไปดูตรงร้านนี้สิ เดี๋ยวเรานั่งรถแดง นั่งรถแดงไป เฮ้ยมะม่วง เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อมะม่วงไปกินดีกว่า มะม่วงเล็กนี่มะม่วงน้อย มะม่วงเขียว มะม่วงเล็กโอ้ยแต่มันนั้นแล้วว่า กล้วยก็มี เอ๊ะเรากินอะไรดีอ่ะ เอามันหมดแล้วมะม่วงไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าด้านในมันก็จะมีแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกมันจะลูกมันเหี่ยวแล้ว เนาะด้านใน หามะม่วงเปรี้ยวไปกินดีกว่าเนี่ย อุ้ยอยากกินมะม่วงเล็กๆอ่ะลูกเล็กๆอ่ะ มันคือมะม่วง กิโลละ40เอ๊ะ อุ้ย อุ้ยเอาอันนี้ เอาอันนี้ทุกคนเราจะกินอันนี้ ครับ โอ้เอาถุงหนึ่งครับเอาได้ นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตาลนะฮะถุงละ80 บาทเอ้ย แล้วนู่นมีอะไร มะม่วง อยากได้มะม่วงน้อยอะ ไม่มีแล้วโอ้ยตาลเขาเยอะมากเลยนะ มีตาลลอยแก้วมีอะไรด้วยเนี่ยมะม่วงสุกน้ำตาลอะไรเงี้ยนะ เยอะมากเลยไปละเมื่อกี้รถแดงผ่านไปพอดีเลยอะ ไม่ทัน ก็ต้องไปรอขึ้นฝั่งนู้น ประมาณนี้แหละทุกคนซันกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ เราอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ทันนะทุกคนตรงนู้นน่ะรถแดง ไม่ทัน bye bye เจอกันใหม่นะฮะ นี่ทางไปศิริราช